ลอยสุฤดีนอตสิริครับอยู่ตรงไหนครับขอเชิญ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหน อ๋อโน่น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 
โอ้
สวัสดีค่ะพลอยสมฤดีโนสิริค่ะเอ่อ ค่ะอดีตค่ะพลอยเป็นพนักงานบริษัทพนักงานขายเป็นวัยรุ่นจบใหม่เหมือนเหมือนน้องๆทุกคนนะคะ เริ่มแรกเนี่ย พลอยมีรุ่นพี่อะค่ะชักชวนเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้เริ่มแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นเราคิดว่าระบบตัวแทนหรือระบบสมาชิกเนี่ย มันมันอาจจะโดนหลอก เราคิดว่าเรามาตามเพื่อนเห็นเพื่อนมาเออมาเจอเพื่อน จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะพลอยทำงานที่บริษัท แล้วเราป่วยเราจะอยากลาค่ะลาป่วย หัวหน้างานไม่ให้ลา พลอยตัดสินใจได้เลยค่ะว่าตอนนั้นน่ะถ้าเราลาป่วยไม่ได้ลาออกค่ะ
โอ้ เฮ้ย
แล้วพลอยก็คิดว่าเออรุ่นพี่เนี่ยเขาทำ แล้วเขายังทำได้เลย แล้วเราอ่ะจะทำไม่ได้หรอ ปัจจุบันพลอยทำตรงนี้มาได้สามปีแล้วค่ะรายได้ยอดขายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อเดือน
โอ้
และล่าสุดค่ะพลอยทำโปรไปได้ไปเออได้ไปสวิตเซอร์แลนด์ จากที่เราเป็นเด็กอะค่ะคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ไปต่างประเทศ อันนี้พลอยทำได้แล้ว
โอ้
ไปสวิตด้วย
เฮ้ย
อย่างพี่ๆบางคนนะคะที่เข้ามาที่เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็น คนใหม่ ที่เมื่อก่อนพลอยก็เป็นคนใหม่แบบนี้ค่ะที่เข้ามาฟัง บางท่านอาจจะยังไม่สนใจหรือหรืออะไรนี้ค่ะคือตัวเนี้ยมันทำแล้วได้เงินจริงๆค่ะมันสามารถให้พลอยเนี่ยเลี้ยงครอบครัวได้ จากที่บริษัทอะค่ะหัวหน้างานเนี่ยโทรตามพลอยกลับมาให้มาทำงานพลอยบอกเลยค่ะไม่กลับ เพราะเราทำตรงเนี้ยเราอยากไปไหนเราก็ได้ไปอยากกินอะไรก็ได้กิน แถมเงินเดือนนะคะ มากกว่าที่เราทำงานประจำด้วยซ้ำ ขอบคุณค่ะ
อ่ะจบแล้วปรบมือ